พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ แล้วก็อยากแต่งแบบนี้นะคะ สามารถทักหาสิริได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford สิรินะคะ หรือทัก inbox เข้ามาสอบถามสิได้นะ เดี๋ยวสิจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ สนใจออกรถ Ford นะคะ ทักหาสิได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง YouTube นะคะ Ford สิริทุกท่านนะคะวันนี้นะคลิปเด็ดเลยนะสิจะพามาชมนะคะ รุ่นท็อปขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะเป็นรุ่น WILDTRAK นั่นเองค่ะสีดำราคาค่าตัวนะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะแล้วก็ได้เครื่องเทอร์โบคู่ด้วยนะคะเกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ เดี๋ยวมาพามาดูนะคะว่าชุดแต่งคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้านะคะ Raptor วี หก นะคะตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ ดี สีดำนะคะ ตัดขอบแดงนะ มีไฟ mini light ให้ด้วยนะคะ เป็นสีส้ม สาม จุดนั่นเองค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี และเป็น C-clamp ไฟขนาดใหญ่แบบนี้เลยที่เพิ่มเติมคือตัวครอบไฟหน้าที่ใส่เสริมหล่อเข้าไปให้ทำให้ดูเต็มและดูแน่นมากๆเลยค่ะ ส่วนความพิเศษนะคะอยู่ทางด้านหน้านะคะเป็นกันชนด้านหน้าของ Hamer นั่นเองค่ะ เป็นกันชนเหล็กเลยแบบนี้ฟิตฟิตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ double light นะคะสองดวงนะคะไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกในตัวนะ built-in sensor กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้ว รุ่น WILDTRAK ตัวนี้นะคะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะกล้องด้านหน้าจะอยู่ตรงใต้กระจังหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะมีระบบ ในส่วนของตัวช่วยเบรกนะคะ แล้วก็ตั้งความเอ่อตั้งความเร็วนะคะรักษาระยะห่างนะคะ ได้ด้วยนะคะสำหรับของตัวรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของแผ่นกันกระแทกนะคะด้านล่างมาให้นะหนึ่งจุดนั่นเองค่ะ ห่วงแดงแบบนี้สามารถลากจูงได้นะ เพราะว่าทำการยึดกับตัวแชสซีของตัวรถเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยด้านหน้าว่าหล่อแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยเดี๋ยวไปดูด้านข้างกัน และพาไปดูในส่วนของตัวชุดยกช่วงล่างกันนะคะ มาดูเลยค่ะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ จะใส่เป็นโช้คนะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ สองจุดห้า โอ อี เอ็ม แบบนี้ก็บอกใหญ่ๆแบบนี้นะ ซับแรงกระแทกได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ในส่วนของสปริงสีแดงนะคะ เป็นของ Profender นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัว sub tank เหมือนกันนะ ได้ sub tank ถึง สี่ ลูกเลยนะ สามารถปรับได้ถึง แปด ระดับเลยค่ะ ทุกลูกสามารถปรับความนุ่มความหนืดของตัวโช้คได้นะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ใส่ในส่วนของปีกนกด้วยนะคะ เป็นปีกนกปรับองศานะของ Profender นั่นเองค่ะ เรียกว่าใส่นะคะชุด Profender ทั้งชุดเลยค่ะ ยกความสูงขึ้นไป สอง นิ้ว แล้วก็ใส่กับตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กออฟโรดนะคะ ติดออฟเซ็ตเนี่ยลบสี่สิบสี่นะคะ รัดกับตัวยางเนี่ยเป็นยางเอ่อ mud terrain นะคะซีรีส์ใบยางอยู่ที่ สามสิบห้า เลยใส่ยางใหญ่ๆ oversize ขนาดนี้นะคะ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นยางแอมนั่นเองค่ะ เป็น mud terrain ก็ขับได้ดีนะ ทางออฟโรดนะ ทางภูเขาวิ่งเข้าใช้งานขับได้ดีเลยค่ะ ตัวแก้มข้างแบบนี้นะคะ ใบเทอร์โบแบบนี้นะคะ ได้เทอร์โบ สอง ลูกนะคะทำงานรอบสูงรอบต่ำนะคะ แล้วก็ได้แรงม้าสูงถึง หนึ่ง สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้สิบ สปีดด้วยค่ะ กล้องมองข้างนะคะอยู่ด้านนี้นะ ซ้ายขวามีให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบ blind spot มีมาให้ด้วยค่ะ เบ้ารองมือติดตั้งแล้ว คิ้วกันสาดติดตั้งแล้ว ส่วนราวหลังคาพี่ๆสามารถไปติดเสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของตัวถาดใส่สัมภาระนะคะ เพราะว่าราวหลังคาเนี่ยทำการยึดเจาะกับตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบันไดข้างนะใส่เป็น งานของ hamer นะถอดของเดิมออกแล้วใส่เป็นบันไดเหล็กแบบนี้เลย ข้อดีของการใส่บันไดเหล็กด้านข้างแบบนี้นะคะ มีการชนหรือการปะทะด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะช่วย support นะคะในส่วนของตัวรถนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่เหยียบเนี่ยกันลื่นให้ด้วยนะ เป็นทรายนั่นเองค่ะ เรียกว่าแข็งแรงด้วยทนทานแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ถอด sport bar เดิมออกนะคะ ใส่ในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ hamer รุ่นท็อปอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะคะ เป็นทรง Warrior นั่นเองค่ะ texture เป็น roll bar แขนสั้น มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย แล้วก็ไฟถอยได้เป็น แอล อี ดี ซ้ายขวาสองฝั่งแบบนี้มีมาให้ด้วยค่ะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะ ที่เพิ่มเติมเสริมความหล่อเข้าไปให้คือครอบไฟท้ายที่ติดเพิ่มไปให้นะคะ ฝาครอบท้ายกระบะนะคะเป็นพื้นดำด้าน ตัวหนังสือ Ford ในสีดำตัดขอบแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นเว้าโลโก้ด้วย เพราะว่าฝาท้ายเขามีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกได้มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ กันชนด้านท้ายใส่เป็นงานของ hamer อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวนี้รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ ค่ะ มีไฟถอยแบบนี้ห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ เพจกันลื่นไฟสองป้ายทะเบียนก็ได้มาด้วย Built-in Sensor กะระยะถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ช่องช่องรูๆแบบนี้นะคะ อนาคตพี่ๆสามารถไปติดบอลลากปากนกเพิ่มได้ แล้วปรับไปที่โหมดการขับขี่นะคะ ในส่วนของโหมดลากพ่วงนะคะ จะทำให้พี่ขับขี่ได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นี่มาดูในส่วนของตัวฝาท้ายกันบ้างนะคะ ฝาท้ายล็อก ฝาท้ายนะคะแบบนี้ ผ่อนแรงได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยรุ่น WILDTRAK เขามีช่องจ่ายไฟด้านหลังมาให้ด้วยค่ะ ช่องแรกนะคะ ตัวนี้เป็น power outlet หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นที่เสียบเป็นปลั๊กไฟบ้านนั่นเองค่ะ อันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยแต่งสวยด้วยนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ แล้วก็อยากแต่งแบบนี้นะคะ สามารถทักหาสิริได้นะคะ ได้ที่เพจ ฟอร์ด สิริ นะคะ หรือทัก inbox เข้ามาสอบถามสิได้นะ เดี๋ยวสิจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ สนใจออกรถ Ford นะคะ ทักหาสิได้นะคะ เบอร์โทรสินะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะคะ เก้า แปด สาม สอง นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจสิด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มันอยู่ในราคา